วันนั้นเห็นเมื่อก่อนเห็นเป็นหน้ากากดำจะคันใหม่มาคันนี้ เอาก็ว่าอยู่หกสิบปีด้วยไอ้รถปูนก็เหมือนกันรุ่นเดียวกันเลย ไปไปไป ทิ้งกระเป๋าอยู่นู่นนะ หอบปูนไปที่ลึกมาด้วยนะ ช้าช้าช้า ได้ โอ้สามเผานี่ว่าอูอะไร เอ็น ที เค เหรอ อุตส่าห์เตรียมแคตตาล็อกจะรีวิวรถเนี่ยนะ อุตส่าห์เอาแคตตาล็อกยัดใส่กระเป๋ามาโหไปซะแล้ว เน็ตดังเน็ตดังเน็ตดัง โอ้อุตส่าห์เตรียมแคตตาล็อกจะมารีวิวซะหน่อย อุตส่าห์เตรียมมาเป็นแผ่นอยู่โอ้อดเลย
ไหนอ่ะ
มันถึงจะรีวิวรถไงมีแคตตาล็อกมาด้วยไงวันเนี้ย
อยู่ไหนอ่ะ
ก็ที่กระเป๋าผม
เป่าไหนอ่ะ
มาถึงแคตตาล็อกเอามาผมขอเวอร์เกนไว้แล้วเก็บไว้
บอกกระเป๋า
ว่าจะรีวิวรถอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าผมวางไว้ตรงเสาไฟกระเป๋าที่ห้อยมาเมื่อเช้าน่ะ
อยู่ไหนอ่ะตอนเนี้ย
โน่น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  นี่มาถ่ายนี่ก่อนดิกลัวไม่ทัน ร้ายจริงๆนะบอกนะไอ้นี่มันร้าย
เออแล้ว ไม่เอาไปดิ
ยกไหน เออ โอ้ยติดหน้ากลัว